สวัสดีค่ะ เช้าอันสดใสอีกวัน วันนี้เราอยู่ที่ มหาวิทยาลัย Business and Economics ในปักกิ่งนะคะ อันนี้เป็นบริเวณในมหาวิทยาลัย อรุณสวัสดิ์
สวัสดีตอนเช้า
ทางขวามือที่เห็นจะเป็นสนามกีฬานะคะ บาสเกตบอล ฟุตบอล เทนนิส ภายในมหาลัยกว้างขวาง
ไม่เห็น กับปืนไทยไว้นั่นเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ <laughs> บนตึกหอพักของนักเรียนนะคะ
แม่คนนี้กำลังจะเปิดห้อง
อยู่หอพักของนักเรียนนะคะ สังเกตว่าแต่ละห้อง ไม่ได้เปิดให้ดู เนื่องจาก น่าจะเต็มตอนนี้ เมื่อกี้ตอนเราอยู่ข้างล่าง เด็กลงทะเบียนเยอะ ไม่ใช่สิเด็กกำลังจัดการเรื่องหอ น่าจะเพิ่งย้ายเข้ามาเพราะว่ากำลังจะเปิดภาคเรียนถัดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปถามไออีข้างล่างดูว่ายังไง อันนี้เป็นห้องครัวรวมนะคะ นี่เป็นห้องน้ำ
รอเขาเปิดไม่ได้แอบถ่ายรูป
สุดนู่นไปเลยอ่ะ
เป็นสนามฟุตบอลเป็นสนามฟุตบอล
ฮะ
ก็เนี่ยไงยืน
เปิดไม่ได้
แบบไม่ส่ง
ความกว้างใหญ่ของมหาวิทยาลัย ตรงนู้นเป็นทางที่เราเพิ่งเดินมานะ ฮะ
เดี๋ยวฉันไปถามมาอีกเรื่องซักผ้า
อันนี้เป็นห้องซักผ้ารวมนะคะ ห้องซักผ้ารวมอยู่ชั้นล่างสุดของตึก
นี่ไงห้องซักผ้า สีจี เดอะช็อคห้องนี้
ห้องขายขนมนะคะ
บานาน่าเปล่า เอากี่เอากี่นะ
他自己不知道啊。
เบียร์เปล่าเบียร์ มีเบียร์ลาวด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ไหน เรือไทยอ่ะ
เฮ้ย